ถึงเวลาตรวจเช็คสุขภาพตาประจำปี คุณป้านงเยาว์ได้มาทำการตรวจเช็คสุขภาพตาประจำปี ทางร้านได้ทำการตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์และระบบโปรเจคเตอร์ให้กับคุณป้า เช็คการมองไกลและระยะใกล้ ให้คุณป้าใส่ได้อย่างสบายตา ทดสอบตาข้างที่ถนัด ทดสอบตาพ่องสี เช็คในเรื่องของจอประสาทตาของคุณป้าปกติ ทางร้านได้ทำการแนะนำตัวกรอบและแว่นให้กับคุณป้าใหม่ คุณป้าเลือกใช้เป็นเลนส์2เลน ทั้งมองใกล้และมองไกล ทางร้านขอขอบคุณคุณป้ามากค่ะ ที่ยังไว้วางใจให้กับทางร้านแว่นตาอินเตอร์ สาขาเพชรเกษม 79 ได้ดูแลสุขภาพสายตา ทางร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่ง ลูกค้าท่านใดสนใจอยากตรวจเช็คสุขภาพตาประจำปี สามารถมาได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีตรวจเช็คสายตาบริการให้ฟรีค่ะ